วันนี้ก็จะพามาดูโฟมเช็ดยางของโลตัสนะครับ เป็นแบบสเปรย์ใช้ดีมากเลย ผมชอบมากเลยตัวนี้ ก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเนาะ มันใช้ง่ายมากเลย เนี่ยยางเก่าๆเนี่ยดูนะ นี่ไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดไม่ได้ถูนะ นี่ปึ๊บฉีดไปปึ๊บ เนี่ยแค่นี้แล้วหูแล้วกระป๋องนึงเนี่ยโอ้โหผมว่านะ เป็นร้อยเส้นนะเช็ดได้อะ นี่ผมเช็ดไป ประมาณ20เส้นแล้วกระป๋องยังหนักอยู่เลยมันฉีดออกมานิดเดียวเนี่ยดู ปาดไปปื๊ดแค่นี้ เขาไม่ได้จ่ายให้ผมนะครับโลตัส ไอเขาไม่ได้จ่ายเนี่ยเหมือนช่องไหนสักช่องนึงเนาะที่เขาชอบพูด เนี่ยดู ใหม่มาก คือแบบมันเงาเหมือนแบบเอาเคลือบเงามาพ่นไว้เลย อ่ะอันนี้ผมก็ฉีดทิ้งไว้3ล้อนี่ก็ยางเก่าเหมือนกัน แต่ว่ายางนี้ผมจะขายนะครับ ขายให้ ลูกค้านะครับอันนี้เป็นยางเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณดู เนี่ย โอ้โหมันเงามาก เนี่ยปาดไป ปื๊ดปาดไป โอ้โหลืมไอ้พวกสเปรย์เลยนะ ลืมน้ำยาสเปรย์ที่แบบว่าโฆษณา ตามช่องตามอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้น้ำยาเป็นสเปรย์อะ ที่แบบเป็นขวดสเปรย์ขัดอะ ผมว่าแบบเนี้ยคุ้มกว่า กระป๋องหนึ่งก็85 บาทนะครับที่ผมซื้อมา นี่ดูความแตกต่างอันนี้ยังไม่ได้เช็ด ยังไม่ได้ฉีด อ่ะเดี๋ยวมาฉีดให้ดูอีกสักรอบสเปรย์โลตัส เนี่ยฉีดกดเบาๆปึ๊บปึ๊บ ลากยาวไม่ได้นะมันเยอะเกิน ผมค่อยๆกดเนี่ยแตะเบาๆอย่างเงี้ย ถ้ากดลากยาวเลยคือมัน ผมว่ามันเยอะไป ทิ้งเปล่าๆอย่าทิ้งไว้แป๊บนึง แล้วก็ปาด เนี่ยปาดปุ๊บโฟมหายเลย ปึ๊บ ปาดปุ๊บโฟมหายเลย อ่ะเดี๋ยวมาลองหน้ายางบ้างกันดีกว่า เดี๋ยวผมเช็ดหน้ายางให้ดู ฉีดฉีดฉีด โอ้โหดูหน้ายาง หูใหม่เกินไม่ต้องไปล้างเลยเนี่ย <laughs> โคตรดี ดีจนแบบว่าจนผมต้องอวยอ่ะเอา ดีมากเลย โอ้โหใหม่เกิน นี่ด้านนี้ยังไม่ได้เช็ด อ่ะเดี๋ยวพลิกเช็ดอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวพลิกเช็ดอีกด้านหนึ่งกัน ฝั่งนี้ไม่ได้เช็ด พลิกก่อน พลิกก่อน โอเค4เส้น อ่ะเราก็ฉีดไปเลยนี่ แตะแค่เบาๆเนี่ยโอ้โหโฟมมันออกมามหาศาลเลย ทิ้งไว้ก่อนนะปาดทีเดียว เนี่ยดูผมฉีดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยกระป๋องยังหนักอยู่เลยยังรู้สึกว่าเหมือนยังไม่ได้ใช้ไปเลยอ่ะ มันหนักยังหนักอยู่เลย อ่ะ โอเค เรียบร้อย เราก็ไล่ปาดไปเหมือนเดิม ปื๊ด เนี่ยปาดแค่รอบเดียว ปื๊ดแค่นั้นเอง หนึ่งรอบ ปื๊ด โอ้โหมันดีมากเลย เนี่ยทุกคนดูครับ เอาวงนี้ปื๊ดปาดอีกรอบหนึ่ง วงนี้ ปาดอีกหนึ่งรอบนี่ โอ้โห ดีมากเลย นี่หาซื้อได้ที่โลตัสนะครับ มันจะมีแบบเป็นสเปรย์ขวดสเปรย์น้ำเนาะ แล้วก็เป็นแบบนี้ ผมว่าแบบนี้ดีกว่านะครับใช้ง่ายใช้สะดวกมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ